Before บอกตอนแรก
เอฟ ซี คอยดูนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง
อย่าถามสร้างเด้อสร้างบ่ฮู้สิตอบเด้อ
เอฟซี เอฟซี อันไทยไทย
อันนี้ before นะคะ เดี๋ยว ค่อยมาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ข้างหน้า
สู้ๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราต้องเปรี้ยวค่ะเฉียว
ข้างหน้าด้วย
กำลังจะเข้าที่กำลังจะเข้าที่
หมายถึงว่า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าสรนะคะ มาเปลี่ยนหลังคาใหม่ค่ะ ผมยาวกระเซาะกระเซิง ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วค่ะ ใกล้ปีใหม่ค่ะ เปลี่ยนลุคใหม่กันค่ะ มาร้านของอาจารย์สมชายนะคะ มากประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีนะคะ ทุกคน ว้าวว้าวเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทรงผมป้าสรนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง มาร้าน The Idol ค่ะ
อันนี้ before นะคะ
ไทย
เดี๋ยว
ไทย
ค่อยมาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ข้างหน้า
สู้ๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราต้องเปรี้ยวค่ะเฉียว เอาเอาไปใกล้ๆได้ไม่ต้องซูมแต่ว่าคือเอากล้องไปใกล้ๆมันจะได้ภาพไม่เบลอภาพมันจะได้ใส
ข้างหน้าด้วย
กำลังจะเข้าที่กำลังจะเข้าที่
หมายถึงว่าตุ่นไข่กำลังซุก พอดี เว้ย
โอเคอันนี้ก็เป็นสระผมแบบด้านใน
โอ้ยเหมือนคิมเบอรี่เลยจากเป็นแม่ป้า
โอเคเดี๋ยวบรรยากาศตอนสระผมด้านในนะครับ
สะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนตอนนี้จากเป็นป้าสรเป็นคิมเบอรี่เลยนะคะทุกคน อ้อมไป เปลี่ยนให้ต้องงานเลยได้ตัดโบนัส
กำลังกำลังจะได้แล้วค่ะทรงผม อืม
สวยไหมบอกท่านผู้ชมหน่อย
สวยค่ะ สวย น่ะอุ้ยเลิศเลย อยากได้ทรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไว้ให้ยาวก่อนสักนิดนึง <laughs> อ่า เป๊ะเป๊ะ รอเสร็จนะคะ
จัดส่ง
สีสันแบบธรรมชาติที่ลูกค้าสามารถดูแลตัวเองได้ที่บ้าน
ดูแลตัวเองได้ <laughs> โอเค
อ่าอืมตาได้ ดูถ่ายข้างหลังก็ได้แล้วก็ดูหัว
ในข้างหลังใช่ไหมคะ
อ่า
โอ้ข้างหลังสวยมากเลย เสร็จแล้วนะคะทรงผมของป้าสร สะออนผักค่ะทุกคน อันนี้ได้อาจารย์มากประสบการณ์กว่าสามสิบปีนะคะเป็นในส่วนของอาจารย์อยู่ที่ไหนนะคะ
เหลืองสมสม ครับผม
อาจารย์เบื้องต้นเลยที่ว่าเรียนมา
อยู่ร้านชลาชนครับชลาชนคนพูดครับผมครับท่านดรสมศักดิ์ชลาชน
อ๋อชลาชนนะคะอาจารย์ชลาชนนะคะ อืม อาจารย์ชื่ออะไรนะคะ
อาจารย์สมชายครับสมชายอยู่ร้านดีไอดอลศรีสะเกษครับผม
สมชายนะคะ ชื่อร้านค่ะ
ร้านดีไอดอลครับผมจังหวัดศรีสะเกษครับติดกับธนาคารออมสินหนองเทพาครับผม
ค่ะ จ้ะมา จ้ะมาได้เลยนะคะทุกคนในสองรับตัดผมทั้งชายและหญิงใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมีในส่วนของอาจารย์มีลูกค้าคิวเยอะมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงป้าสอนจะพามาชมร้านเดียวเดอร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับฝากด้วยครับผมยินดีครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเลยครับผ ม
ตอนนี้ป้าสอนได้ทรงใหม่แล้วนะทุกคนนี่พร้อมแล้วค่ะ วันนี้จะไปอีเวนต์ค่ะ ดูแบบด้านหลังนะคะ นี่คือทรงข้างหลังที่เราจะเห็นว่าผมข้างหลังป้าสอนไม่ดีเป็นเป็ดแล้วนะคะตอน นี่ไงอาจารย์
อ๋อจ้ะ
โอ้ตอนเป็นหนุ่มนี่แบบเฟี้ยวมากเลยเนี่ยอาจารย์นี่ธรรมดานะไม่ธรรมดา เป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ชลาชน
ก็หามานี่ไง พี่เล็กไม่โทรหรอก